เฮ้ยปลาฉลามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเปาเร็ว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 เพื่อนๆไซเรนเฮดยักษ์อยู่ตรงโน้นครับเราต้องหนีตรงนี้เขาท่อนี้เร็ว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  อย่างที่บอกครับที่ My Little Farm เนี่ยกิจกรรมเขาจะมีให้เด็กทำเยอะมากเลยนะครับก็น้องๆคนไหนก็สนใจก็สามารถมาได้อยู่ที่อำเภอสามพรานนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับปักหมุดกันมาได้เลยนี่แล้วก็มีห่วงยางให้ด้วยนะมีห่วงยางมีลูกบอลครับนี่จะมีสระสองฝั่งนะจะเป็นสระคนโตอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เป็นสระเด็กอยู่ฝั่งนู้นเป็นที่จับแล้วลอยตัวครับเพื่อนๆนี่อ๋อมีการฝึกว่ายน้ำครับฝึกว่ายน้ำเออได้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 ก็เพลินกันไปเลยครับสำหรับการเล่นน้ำครับโอเคครับยังไงก็ <laughs> เฮ้ยมันไม่ใช่ที่ขี้ <laughs> ตีลังกาไปเลยครับนึกนึกว่าหมาก้านกล้วยนึกว่าหมาก้านกล้วยเฮ้ยปลาฉลามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเร็วเปาเร็ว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 โอ้โหเกือบโดนปลาฉลามกินเลยก็เพลิดเพลินครับเจ้าเปาครับเล่นน้ำกันเพลินเลยครับอืมอ่ะเสร็จแล้วก็มาเอาท่อมาอีกแล้วครับอ๋ออ่านี้ท่อเอาไว้ใช้สำหรับการทรงตัวนะครับนะสำหรับการฝึกว่ายน้ำดูดูดูเกาะแล้วก็ตีขาครับเห็นไหมดูสเต็ปตีขาปุ๊บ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 อ๋อนี่ปาจะมาเล่นอันนี้ครับอ๋อเป็นที่จับสำหรับการทรงตัวว่ายน้ำครับนี่เอาละครับเอาละฮึบฮึบขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมฮึบฮึบเอาไปเลยตื้อท่ากระโดดท่าแรกหนึ่งสองชุบโอ้โหโอ้ยรอบนี้โชคดีครับมีการกระโดดแล้วเกาะห่วงได้พอดีครับแทกปลากระดีครับตึกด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 ึกฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสวนผักออร์แกนิกนะครับมีทั้งที่เป็นต้นมะม่วงครับนี่มีต้นมะม่วงด้วยนะแล้วก็เป็นผักออร์แกนิกนะแบบนี้เห็นไหมนี่เป็นสวนผักออร์แกนิกเต็มไปหมดเลยครับมีทั้งมะม่วงเนี่ยมะม่วงมีแบบออกลูกด้วยนะที่เนี่ยมีกิจกรรมให้เพื่อนๆน่ะสามารถสอยมะม่วงได้ด้วยนะครับนี่ให้ดูลูกมะม่วงอันนี้เป็นเขียวเสวยครับเป็นเขียวเสวยนี่อ่านี่แล้วก็เป็นผักออร์แกนิกนะครับอันนี้เป็นถั่วฝักยาว นี่เป็นถั่วฝักยาวครับแล้วก็มีผักอีกหลายชนิดเลยนะที่เนี่ย ปลูกผักเพียบเลยครับนอกจากที่จะมีสระว่ายน้ำแล้วนะยังมีนี่ครับเป็นโซนสนามเด็กเล่น นู่นอ้าวเจ้าเปาหายไปไหนเนี่ยคุณพ่อเดินตามหาอยู่ คุณพ่อหาเจ้าเปาไม่เจอครับนี่ไงอ๋อเจ้าเปาอยู่ในบ้านนะนู้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ นี่ ก็มีสไลเดอร์หลายที่เลยนะเดี๋ยวพ่อขึ้นทางไหนล่ะพ่อไปขึ้นทางนู้น ไปครับเดี๋ยวตามไปหาเจ้าเปากันครับ ฮึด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  โห ต้องผ่านอุโมงค์ไปด้วยครับเพื่อนๆ เข้าอุโมงค์ไปฮึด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  เฮ้ยตรงนู้นเพื่อนๆมีไซเรนเฮดอยู่บ้านก่อนเฮ้ย เอ้า เจ้าเปาไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเปาหายไปครับเพื่อนเฮ้ยอยู่นู้นเองตามไปเออ ตามเจ้าเปาไปครับเฮ้ยมันดีพอครับ เฮ้ย ขึ้นมาบนแล้ว อยู่นี่เองครับเพื่อนๆมาเลย ยูฮู โอ้สนามเด็กเล่นที่นี่นะกว้างมากเลยโอ้ยเปาดูนู่นนี่สไลเดอร์แบบวนลงมาเลยครับเพื่อนๆ ไปไปครับมีสะพานเชือกด้วยครับ
Yes.
เอาเชือกไปธรรมดา เอาค่อยๆนะครับค่อยๆครับ ส่วนข้างล่างนี่เป็นทรายหมดเลยนะเพื่อนๆอึดอึดอึดเราค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปเฮ้ยเพื่อนๆมีบ่อบอลด้วย
Yes.
ดูดิ เฮ้ย สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ โอ้ย มีบ่อบอลด้วยครับโหที่นี่แบบว่า เครื่องเล่นเยอะแถมยังมีบ่อบอลให้เล่นอีกครับเพื่อนๆดูดิ ว้าวบอลระเบิดแล้วโย โย จริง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  โอ้แล้วมีทำให้ดูด้วยตรงนู้นน่ะ อ๋อมีอะไรบ้างไหมครับเจ้าเปาครับ โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ของเล่นเพียบอ่ะ เอ๊ ฝั่งนี้ก็มีช่องให้ดูได้ด้วยครับ โอเคโอเคไปไปออกมาจากบ่อบอลครับ โอ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปบนหอคอยนู่นแจ็คเป็นคาวบอยข้างบน ไปครับเดี๋ยวเราจะเป็นแจ็คเป็นคาวบอย นี่โอ้แล้วก็เป็นสไลเดอร์ยาวอะ ดูให้ดูสนามเด็กเล่นแบบทั่วๆครับเออ เป้า ไซเรนเฮดอยู่ข้างบนเร็วหนีเร็วหนีลงสไลเดอร์ไปต้องไปช่วยเจ้าเปากันครับเพื่อนๆไปลูกเราต้องตามไปช่วยเจ้าเปาก่อนครับ นี่คุณพ่อกับเจ้าเปาครับเตรียมตัว ไปเลย เห็นหน้าคุณพ่ออย่างเดียว เห็นหน้าเจ้าเปา เพื่อนๆไซเรนเฮดยักษ์อยู่ตรงโน้นครับ แล้วตรงนี้ตรงนี้เขาทอดนี่เร็ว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  เจ้าเปาบอกว่าขออีกหนึ่งรอบครับ เฮ้ยคุณพ่อเริ่มเหนื่อยแล้วครับ คราวนี้เราจะให้ดู ข้างหน้าเดี๋ยวให้เจ้าเปาไปก่อนนะครับ
ไอ้คนเนี้ยพ่อ
โอเค
ต่อไป
เออ มาดิครับ ตอนนี้ยังไม่ลื่นนะครับ เอาแล้วเริ่มลื่นแล้วเริ่มลื่นแล้ว เฮ้ย ตรงนี้คือครัว โอ้ มีเตาไมโครเวฟครับเพื่อนๆมีอาหารให้ทำครับ โอ้มีผัดผักไหมครับผม
นี่ครับ
ขอผัดโอ้ตอนนี้กำลังผัดผักผัดทั้งไม่หั่นเลยเหรอครับ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องทำอาหารครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อครับ โอ้เป็นบ้านสวยเลยนะเนี่ย เด็กผู้หญิงน่าจะชอบครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ My Little Farm เป็นไงครับเจ้าเปาให้แล้วอยู่ข้างบนล่ะสนุกไหมครับ อ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่องเปาเรื่องฟาร์มด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao Story ด้วยนะ แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย ไปเร็วไป